ว้าว Sieht gut aus, ne? สวัสดีพี่น้องของปลาอยู่ข้างหน้าอาต้อยนี่ ลูกหยังฮู้บ่ลูกควิดหรือว่าทางเหนือก็สิเอิ้นลูกมะวาวหรือมะว้าวนั่นแหละจ้ะ ถ้าภาษาเยอรมันก็สิเอิ้น Quitte เนาะจ้ะเนาะ สายพันธุ์นี่แซ่บจะออกส้มๆออกส้มหวาน อันนี้อาต้อยที่เม็ดหยังฮู้บ่อาต้อยก็สิมาพาเพื่อนๆเฮ็ดแยมจะอาต้อยก็เตรียมน้ำตาลเฮ็ดแยมไปแล้วจ้ะน้ำตาลเฮ็ดแยมอาต้อยก็มี อาต้อยสิลองใส่ชนิดนี้เพราะว่าอาต้อยปกติใส่1+1เนาะ อันนี้เป็น2+1ก็คือถ้าเป็น เนื้อผลไม้เฮา1กิโลก็สิใส่น้ำตาลแค่ ครึ่งกิโลจ้ะ แค่ครึ่งกิโลใส่ผลไม้หลายกว่าเนาะแล้วก็ต้องลองเบิ่งว่าอาต้อยลองใส่น้ำตาลยี่ห้อนี้ครั้งแรกอันนี้เป็นน้ำตาลสำหรับเฮ็ดแยมจ้ะส่วนมากอาต้อยสิใส่แบบนี้เด้ออาต้อยใส่เบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะส่วนมากอาต้อยสิใส่แบบนี้น้ำตาลเฮ็ดแยมอาต้อย1+1หนานี่เขาสิเป็นรูปขวดแยมจ้ะแล้วมันสิมีอีกอย่างหนึ่งมันสิมีข้างหน้าซองก็สิเป็นเหมือนที่เขาไปต้มเฮ็ดแช่ผลไม้ไว้เนาะแต่อันนี้จะเป็นรูปแยมเลยจ้ะก็คือการจะเห็นอันนี้แต่ลูกชายซื้อมาให้บอกว่ามันคือกันจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสิลองเบิ่งครั้งแรกเลย ลักษณะของลูกควิดนี่เพื่อนๆเบิ่ง นี่จ้ะมันสิเป็นคือขี้ไคลติดจ้ะนี่เดี๋ยวต่อต้องเอาไปล้างก่อนนะเอามาสดๆจากต้นเลยจ้ะนี่จ้ะ พอต่อยปอกไปแล้วผิวเขาก็สิออกสีน้ำตาลเข้มพอต่อยบ่ได้แช่น้ำเกลือเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาหั่นกันเลยจ้ะ เอาแต่เนื้อเขาจ้ะ เนื้อแข็งๆ เพื่อจะหลังจากที่อาต้อยหั่นแล้วอาต้อยก็เอาไปล้างทำความสะอาดเอาฝุ่นผงออกไปอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะอันนี้อาต้อยไปชั่งน้ำหนักไว้มันได้3 กิโลครึ่งจ้ะเดี๋ยวอาต้อยขอเวลาปั่นก่อนเด้อจ้ะ อาต้อยก็เทน้ำลงไปนั่นจ้ะ เดี๋ยวต่อยสีอันไล่สัดส่วนให้เนาะจ้ะเนาะว่าใส่อันสัดส่วนเท่าใดน้ำเท่าใดเนาะ เพื่อนๆจ๋ารวมเบ็ดเสร็จแล้วในหม้อนี่ก็5 กิโลกว่านิดๆจ้ะ5 กิโล 4 ขีดจ้ะเพื่อน เดี๋ยวต่อยก็ติต้ม ให้เขาเละเลยจังสิมาใส่เป็นแบบ เครื่องปั่นมือถือเนาะปั่นกับไปในหม้ออีกครั้งนึงอาต้อยยังบ่ใส่น้ำตาลจ้ะเพื่อนๆจ๋าเคี่ยวให้เขาเละก่อนตอนนี้อาต้อยก็เริ่มเปิดเตาแล้วจ้ะ เคี่ยวจนเขาเดือดจนเขาสุกเนาะจ้ะเนาะแล้วเดี๋ยวอาต้อยจึงมาปั่นอีกครั้งนึงแล้วอาต้อยจึงสิใส่น้ำตาลลงไปอาต้อยต้องใส่น้ำตาลประมาณ2 กิโลครึ่งถึง3 กิโลแหละจ้ะเดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิประมาณใดเพราะว่าอาต้อยยังบ่เคยใส่น้ำตาลยี่ห้อนี่เนาะ ช่วงอร่อยผลไม้เดือดเนาะอาต้อยก็มาเตรียมขวดไว้จ้ะ ขวดนี้อาต้อยก็ เอาไปลวกเนาะล้างแล้วก็ลวกทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะอันนี้ก็เป็นกระปุกน้ำผึ้งจ้ะที่อาต้อย ใส่เบิดแล้วเนาะอาต้อยก็มาล้างแล้วลวกไว้คือกันจ้ะ ผลไม้ที่เราเคี่ยวไว้เริ่มอ่อนตัวแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาปั่นกันจ้ะ อาต้อยก็สิใส่เป็นไอ้เครื่องปั่นแบบมือจับเอาได้จ้ะ มีเตากันจ้ะ เพื่อนๆบางคนถ้า บ่ปั่นคืออาต้อยก่อนแล้วมาใส่หม้อเนาะก็อาจสิเคี่ยวผลไม้จนเละแล้วก็จั่งปั่นก็ได้จ้ะ อาต้อยลืมใส่น้ำบักนาวเพื่อนๆจ้า ต้อยก็สิบีบบักนาวลงไปหน่อยครึ่งลูกจ้ะ มันจะเฮ็ดให้สีแยมเฮางามขึ้นจ้ะ ตอนนี้เพื่อนๆสังเกตสีเขาไว้นะมันเป็นสีหยัง เดี๋ยวพอเฮาเคี่ยวเสร็จสีเขาสิเปลี่ยนไปเลยจ้ะ ปั่นต่อจ้ะ เนื้อเขาแข็งเพื่อนๆ เราสามารถที่เติมน้ำได้อีกถ้าผู้ใดเฮ็ดเนาะบ่ต้องใส่ลูกควิดเยอะคืออาต้อยก็ได้จ้ะใส่ประมาณ ครึ่งกิโลหรือ1กิโลก็พอแล้วจ้ะ แล้วมาใส่น้ำเอาประมาณลิตรถึง2ลิตรเนาะ รสชาติบ่เปลี่ยนเลยจ้ะเพราะว่าเนื้อเขาสิมีความแน่นและสิอืด ครั้งแรกที่อาต้อยเฮ็ดเนาะแข็งจนกินเกือบบ่ได้นะแยมอาต้อย มันแข็งหลายอะนะ อาต้อยกับปั้นละเอียดผ้าปนีละจ้ะ เดี๋ยวก็สิไปเคี่ยวกันต่อเพื่อนๆจ้ะ เปิดไฟจ้ะ ใส่ไฟประมาณใส่ไฟกลางเลยแหละจ้ะตอนนี้ อาต้อยใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้ะ อันนี้อาต้อยเอาใส่ไป1กิโลนะในถ้วย อาต้อยใส่ไปอีกจ้ะ มื้อนี้อาต้อยใส่น้ำตาล2 โลครึ่งจ้ะคนกันจ้ะ เห็นบ่เพื่อนใส่ทั้งเนื้อเขามันสิแข็งอาต้อยจังบ่ค่อยมัก อาต้อยอยากกรองเอาเฉพาะน้ำเขาเพราะ บางปีที่แล้วอาต้อยก็เฮ็ดจ้ะ อาต้อยต้องมาผสมน้ำอีกเยอะเลยเพราะเฮ็ดแล้วมันแข็ง มันแข็งก็หมายถึงเนื้อมันแน่นโพดนะเนื้อมันแข็งแข็งคือเจลลี่เลย เยลลี่หรือเจลลี่เนาะ ใส่ลงไปอีกจ้ะ เฮาก็ลองเบิ่งเด่นเพื่อนลองเทสเบิ่งแต่เพื่อนบ่ได้อยากเฮ็ดครั้งแรกก็ให้ลองเฮ็ดจักครึ่งกิโลก่อนจ้ะถ้าผลไม้ครึ่งกิโลก็ใส่น้ำตาล2.5 ขีดนะจ๊ะเนาะลองเฮ็ดก่อนแล้วก็สิเบิ่งว่าความแข็งหรือความเหลวของแยมนะเฮามักแบบใดแล้วรอบหน้าเฮาเฮ็ดเฮาก็เพิ่มเติมได้จ้ะเพราะแรกอาต้อยเฮ็ดอาต้อยก็เฮ็ดแนวนั้นเอาจ้ะ สมัยก่อนมันมีเป็นน้ำตาลคือกันนี่แหละจ้ะแต่มันเป็นน้ำตาลแบบธรรมดาก็ใส่คือกันจ้ะแต่ก่อนอาต้อยใส่ ผลไม้750น้ำตาล1กิโล พอมาใส่แบบ1บวก1เนาะ1เท่ากับ1นี่แบบอันใหญ่เนี่ยอาต้อยต้องใส่ปริมาณเท่ากันจ้ะอาต้อยบ่มักกินแยมแบบที่ว่าตักแล้วมันไหลน่ะนะคือน้ำผึ้งนะอาต้อยบ่ค่อยมัก อาต้อยมักแบบแข็งนิดๆ สีออกแดงงามขนาดเพื่อนหลังจากที่เขาใส่น้ำบักนาวไปนะจ๊ะ อาต้อยสิเคี่ยวอีกนิดนึงจ้ะอาต้อยก็เปิดไฟอ่อน ถ้าบ่ได้เฮ็ดน้อยก็เคี่ยวจักประมาณหลังจากที่เขาใส่น้ำตาลลงไปเนาะประมาณ5-10 นาทีก็พอแล้วจ้ะบ่ต้องเคี่ยวโดนได้อจ้ะเด้อ อันนี้อาต้อยเฮ็ดหม้อใหญ่จ้ะอาต้อยสิเคี่ยวนานนิดนึง เพราะอาต้อยอยากให้แยมเขาเก็บไว้ได้จักประมาณ 4-5 ปีนะ จะเริ่มได้ที่แล้วจ้ะ แล้วต้อยก็จะเอาไปกรอกลงขวดกันนะจ๊ะ เทลงไปถึงขอบขวดเลยได้จ้ะ อาต้อยคิดว่าเดี๋ยวอาต้อยต้องเสริมกับกระปุกอีก2กระปุกจ้ะ กระปุกบ่พอเพื่อนๆ กระปุกบ่พอดีนะต้อยเตรียมมาเสริมไว้จ้ะ เอาฝาปิดฝาเลยได้จ้ะเพื่อนๆปิดตอนที่ค่อยร้อนอยู่เลยจ้ะ อาต้อยลืมบอกไปก่อนที่อาต้อยสิปิดเตานะอาต้อยก็ได้เทสเบิ่งแล้วจ้ะเอาใส่ถ้วยไว้เขาเย็นจ้ะเขาแข็งแนวนี้ก็ใส่ได้เลยจ้ะเบิ่ง เนื้อสัมผัสก็ต้องขอโทษด้วยจ้ะอาต้อยใส่มือ แซ่บจ้ะ สีสวยมากแล้วจ้ะเบิ่ง อันนี้อาต้อยใส่เบิ่งอันนี้เป็น แยมองุ่น อาต้อยใส่องุ่นสดนี่แหละจ้ะไปเพื่อนคุณลุงรับปันแล้วเราเอาน้ำมาให้เนาะอาต้อยเฮ็ดไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 19จ้ะอาต้อยเคยลงคลิปไว้อยู่จ้ะแยมองุ่นเนาะน้ำองุ่น จักปีแล้วเพื่อนบ่เสียจ้ะนี่อันนี้ก็เหลือกระปุกสุดท้ายคือกันจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นแยมสับปะรดเพื่อนอาต้อยเพิ่งเฮ็ดไปบางต้นปีนี่เองจ้ะปีพ.ศ. 2003เนาะพ.ศ. 2023 2023อาต้อยเฮ็ดไปบางเดือนกุมภาอาต้อยคิดอยากจ้ะ นี่จ้ะอาต้อยใส่เบิ่ง แยมสับปะรดอาต้อยมักกินแยมที่เนื้อเป็นแนวนี้จ้ะแต่ถ้าแบบตะแคงแล้วมันไหลออกอาต้อยบ่มักนะเพื่อนๆ โอ้ยเพื่อนๆจ้าปวดหลังปวดขายืนตั้งนาน มื้อนี้อาต้อยก็ทำภารกิจสำเร็จลุล่วงทำแยมลูกควิดเนาะหรือแยมลูกมะว้าวเนาะจ้ะลูกมะว้าวหรือลูกบักว้าวเนาะทางเหนือก็เอิ้นลูกมะว้าวหรือลูกบักว้าวนี่แหละจ้ะทำสำเร็จลุล่วงไปแล้วตอนแรกอาต้อยสิบ่เอาเนื้อเขาจะเอาเฉพาะน้ำเอาแต่สิอยากสิคั่นก็จะสิปั่นปั่นแล้วก็เอาไปต้มต้มอีกเทื่อนึงแล้วก็จังสิมาคั่นเอาแต่น้ำเขาจะเพื่อนแต่ผิดแผนจะต้องเปลี่ยนแผนเพราะคุณลุงบอกว่าเสียดายเนื้อมันเพิ่นอยากกินแบบเป็นเนื้อเพราะแบบเป็นเนื้อนี่มันสิเนื้อมันสิแน่นมันอาต้อยบ่มักนะอาต้อยมักกินแบบเป็นน้ำใสๆอะเนาะแต่เฮ็ดเอาใจคุณลุงได้นี่ตามใจคุณลุงเลยจ้ะแต่อาต้อยก็กินคือกันนั่นแหละจ้ะถึงจะบ่มักแต่ก็กินเพราะในเมื่อเฮ็ดแล้วเนาะอาต้อยก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปนี้เนาะจ้ะขอบคุณแฟนคลับทางบ้านนำจ้ะ เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักเพื่อนๆจ้ะในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสิมีความทุกข์ทุกครั้งที่ได้เฮ็ดจ้ะคืออาต้อยได้เฮ็ดหยังเนี่ยอาต้อยมีความทุกข์ทุกครั้งที่อาต้อยได้เฮ็ดอีหลีจ้ะ คลิปนี้อาต้อยต้องขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะอาต้อยก็ต้องขอโทษนำถ้าขาดตกบกพร่องประการใดเนาะวิธีการเฮ็ดวิธีการหยังอาต้อยบอกแล้วอาต้อยนำเสนอบ่เก่งแต่อยากให้เพื่อนๆเบิ่งไปดัดแปลงไปเบิ่งกันเอาจ้ะเพราะว่าน้ำตาลที่เฮ็ดมันสิมีหลายอย่างจากของชิเลซูเกอร์เนาะมี2 1 3 1ตอนนี้น้ำตาลมาสูตรใหม่อีกก็ต้องเบิ่งข้างซองเขานำจ้ะเพื่อนๆว่าค่อยเฮ็ดประมาณใดท้องอาต้อยเคี่ยวก็ประมาณตกเกือบ20นาทีไฟอ่อนๆเพราะอาต้อยเฮ็ดหม้อใหญ่เนาะเคี่ยวให้คืออาต้อย อย่าเคี่ยวนานเนี่ยปกติหลังจากที่เราใส่น้ำตาลพอน้ำมันเดือดเนาะเคี่ยวไปอีกประมาณ5-10 นาทีเราก็ปิดเตาแล้วก็ฟ้าวเอามากรอกได้เลยจ้ะได้เนี่ยต่อยเคี่ยวนานเพราะว่ามันสิเก็บไว้กินได้5 ปี 6 ปี 7 ปีเลยจ้ะบ่มีเน่าบ่มีขึ้นราจ้ะแต่อย่าไปขวำขวดนะจ้ะแต่ขวำขวดปุ๊บ คืออาต่อยเว้าให้ฟังนั่นแหละจ้ะตั้งแต่ต้นใต้คลิปที่ผ่านมาใต้คลิปและต้นคลิปวังหันเนาะเดี๋ยวต่อยไปฟังวังหันเนื้อมันจะไปติดอยู่ตรงฝาจ้ะเพื่อนแล้วมันสิขึ้นเฮ็ดให้ขึ้นราเร็วเนาะก็สูตรไผสูตรมันจะถนัดไผถนัดมันเนาะคลิปนี้อาต่อยก็ต้องขอตัวไปกินข้าวเที่ยงก่อนเพื่อนๆจ้าฮักฮักสุขูจุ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 ขูฮักฮักสุขูทุกคนจ้ะเพื่อนๆจ้าไปพ้อกันคลิปหน้าได้จ้าสวัสดีจ้า ใส่คุณลุงชิมอาหารเช้าด้วยแยม Quitte ว้าว Sieht gut aus, hm?
Mhm.
Schmeckt?
Mhm. Ja, ja, also gut.